ตอนนี้อยู่ที่ บ้านยังก็ บ้านนาคำ ก็ยังมีวัดอยู่วัดหนึ่งครับวัดน้อยๆครับ พอดีเคยเห็นแม่ออกเพิ่นเข้ามา มีจังหวะโอกาสครับซื้อของมาถวายครับ พาไปเมืองครับวัดน้อยๆริมผาครับ ติดกับโรงงานอิหยังก็โรงงานหยังนี่
โรงงานปูนขาวบ่
โรงงานปูนขาว
บ้านเรานะคะ
บ้านเหล่านาคำ หัวไม้โบราณ โอ้สีน้ำไหม โอ้ทุ สีน้ำคืองามแท้ ขึ้นต่ออีก เอาขึ้นย่างนี่บ่ได้บ่นี่ โอ้เฮ็ดล่อน้ำท่วม เฮ็ดเพื่อน้ำท่วมมันไม่เฮ็ดล่อน้ำท่วม โดยสำบายดีครับอันนี้เพิ่นเอิ้นวัดอีหยังนี่เพิ่นฮ้องวัดหยัง
วัดชีหอม
วัดศรีหอม
วัดชีหอมเลยเนาะดอง
เอาวัดใหญ่ปานใดครับนี่
ใหญ่แล้วได้ที่เครื่องสิ่งที่
บ่
พุ่นก็มี
จัวมีอีหยังก็เพิ่นเอิ้นหยังก็ จัวหลายบ่ครับ
จัวองค์นึง
จัวองค์หนึ่ง
มันก็จะพอกี้
ยาพอพร้อม
โดยเพิ่นเป็น เขตเท่าไหนเพิ่นใหญ่กว่าหมู่นะ
ฮะ
เขตในเพิ่นได้เป็นใหญ่กว่าหมู่
อ๋อ
เพิ่นเป็นเขต
คุ้มเขต
คุ้มเขต
คือเจ้าคณะถ้าแม่นอยู่เมืองไทยก็สิเป็นเจ้าคณะ
แม่ละ
เจ้าคณะ
เขตโดย
เขตนี่นะ
คณะเขต
เขตอัน
บ้านข้ามมาดงมาที่เพิ่นเป็น
อ๋อ
เพิ่นใหญ่ บัดกับเจ้ามาร่วมมาอย่างก็มาร่วมอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เป็นเขตเพิ่นเป็น
แต่จังว่าวัดคือจังแนมเข้ามามันคนบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะมันอยู่ติดผาเนาะ
อยู่ติดผา ในพุทธคนนอนนี่
อ๋อ
นี่ก็มีนี่
แล้วสิมีหยังมีอีหยังสร้างใหม่ครับตัวนี้
ตัวนั้นล่ะอันพระแก้วนะ
อ๋อ
แก้วเอามาที่เวียงจันทน์ของอันครูบาคำเพิ่น
อ๋อ
นั่น
เดี๋ยวครับ
วัด
พอครับ
บ้านนี้จะให้เขาเขียนใช่
เจ้าอาวาสเพิ่นเนาะเพิ่นนั่น วัดนี่จังใดนะครับเนาะเพิ่นสิมีบุญมีหยังนะครับ
เขาน้อยบ่ฮู้
วัดศรีหอมไชยาราม
1 2
ชื่อวัด
วัดศรีหอมศรีหอมตั้งสร้างมาบุญแล้วบ่ครับ
2017
2017
ได้สักปีแล้วเนี่ยได้5 ปีนี้แหละนี่
อืม
2017
เพิ่นมีบุญใหญ่มีหยังบ่ครับ
ก็มี บุญกองเข้าบุญนั่นนะ
บุญกองเขา
ปีนี้แต่ละสิเฮ็ดดุเพราะสิสร้างมาแจกให้
สิสร้างหอแจกตรงนั้นบ่ครับ
บ่อนเสาซี่สำราญ
มื้อใดเนาะครับบุญนี่ถ้าที่เพิ่นสิมาร่วมทำบุญ
เข้าขึ้นเล่าขึ้นเมียพุ่นแล้ว
อ๋อ
เข้าคุณเล่าเดือน12พุ่นแล้ว
นางตะเคียนเนี่ย
ก็ดีนะก็หัวหมดแล้วมีหาจักทาเปล่ามาเพื่อเนี่ย
ว่าละจับมัน จับอันนั้น จับเคนได้ไหม
จับเคน
จับ
จับนะ
จับ สาธุ อิมังสัพพะ สัพพโภสนังอธิฐามิทุติยมปิอิมังสัพพโภสนังอธิฐามิตาติยมปิอิมังสัพพโภสนังอธิฐา จันโทปราณโสยถามณิโสติลโสยถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโลโควินัสสันตุมาเตภวัน วันตลายโยสุขีทิขายุโคภวะอภิวาทาลสีลิสนิจังวุธาปัญจนิโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง หยาดน้ำ
ให้แม่ขาวเพิ่นเนาะเพิ่นพาแนะนำสถานที่เพิ่นว่ามันมี เพิ่นมีอิหยังแหน่อยู่ตรงนี้เนาะ
มีทำพระอยู่เทิงพระความงาม
ถ้ำพระอยู่ตรง อยู่ทั้งผาเพิ่นบ่ครับ
บอกเข้าให้ในปากทำ
อ๋ออันนั้นมันสิมีถ้ำอยู่
แม่นละ
อันนี้มันสิเป็นหยังต่อก่อน
อันนี้ไปเป็นเจ้าถิ่นเจ้าทานเป็นหอเป็นโฮง
อ๋อแต่ก่อน
เจ้าผี
เนี่ยนะครับ
เฮือนผี
อ๋อ
คนไทยเอิ้นเจ้าผี
อืมปู่ตาเป็น
เออเป็นผู้ตาหั่นล่ะ
เป็นรักษาหมู่บ้านเนาะ
แม่นละ
อ๋ออะตรงนี้มันเป็นถ้ำเบิดเลยตัวนี้เป็นผาถ้ำเลยตัวนี้
ทำ นี่ก็ทำ
อ๋อ ตรงนี้เป็นถ้ำเบิด
ทำคือเครื่อง จะได้พอว่าบ่ไปไทย
อืม โอ้นี่บ่ขึ้นไปนี่บ่ครับไสหม้องขึ้นหรือมันเข้ามันต้องลอดเข้าไป
จะได้พอว่าไปไทยไปที่ไทย
อ๋อ
พ่อว่ามีชีวิต
มีไฟ เอาย่างมาแม่ เอ้าหันกลับมาหยัง
สงกรานต์เนาะ สงกรานต์เนาะอันมานะคะนะมาส่งพระมาลิ่น
สำหรับวัด อยู่ใน หุบเขาก็สิประมาณนี้ครับสำหรับผ่านผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะครับ ก็วัดน้อยเขาก็สร้างดีกว่าวัดใหญ่ที่เพิ่นสร้างแล้วเนาะครับ